อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่ากุ๊กขี้เมานะคะตอนนี้หรีดอยู่ที่สาขาพรานนกอยู่ภายในโครงการชื่อว่า เจ ซี Center ต้องมาฟังจากเจ้าของ owner เชฟเป้คุณธีรนัยจินดานุภาจิตสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ากุ๊กขี้เมาของเรามีสามสาขาด้วยกันสาขาพรานนกสาขาบรรทัดทองสาขานวลจันทร์ต้องคนขี้เมาอย่างเดียวมาทานหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นร้านแบบครอบครัวเลยครับเหมือนร้านข้าวต้มเลยครับ
เกิดมาจากร้านข้าวต้มเป็น
ใช่ครับ
family เพื่อนฝูงนั่งกินดื่มด้วยกัน
ครับ
ประมาณนั้นเลยแล้วทุกจานเลิศแล้วแซ่บมากไปเมนูแรกจ้ะ
กะเพราเนื้อสับโบราณผมบอกว่าผมเกิดจากตัวนี้เลยเพราะเราเป็นคนชอบกินกะเพราแห้งๆแต่ว่าเรายังมีความเป็นแบบไทยจีนก็คือใส่เหล้าจีนลงไป
อืม ค่ะ ใครรักเนื้อเมนูนี้ เลิศนอกจากกะเพราเนื้อมีกะเพราอะไรอีก
มีทุกกะเพราครับกะเพราปลาหมึกกะเพรากุ้งกะเพราหมูกรอบกะเพราเนื้อตุ๋นมีครบหมดครับ
ทั้งพริกทั้งกะเพราของเขาและวิธีการผัดของกุ๊กขี้เมาไม่เหมือนคนอื่นต้องชิมเมนูที่สอง
เป็นปลาหมึกกรอบผัดไข่เค็มครับเรากินปลาหมึกไข่เค็มมาทั้งชีวิตเนี่ยซอสกับเนื้อปลาหมึกมันจะชอบแยกกัน
อืม
ที่เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาไปชุบแป้งทอดก่อนใช้ปลาหมึกหอมอย่างดีนะครับตัวใหญ่แล้วก็มาเคลือบซอสไข่เค็มสไตล์สิงคโปร์แต่เราเอาแค่ไข่แดงเนี่ยของไข่เค็มเนี่ยมาปั่นเป็นซอสที่นี่คือใช้ไข่เค็มจริงๆเลย
ค่ะ ค่ะ จริงๆเลย
พอเราเคลือบปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ทุกอนูของปลาหมึกเลย
เกาะเลยข้างในยังนุ่มๆหนึบๆข้างนอกมีความ
ครับ
crispy กรอบหน่อยๆเมนูที่สาม
หมูกรอบคั่วพริกเกลือเนี่ยหมูกรอบเราขึ้นเองทำเองหมดอบใช้เตาอพอลโลนะครับสองชั่วโมงเพื่อไล่ความชื้น
ค่ะค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาทอดมันทำให้เนื้อเนี่ยยังนุ่มอยู่แต่หนังเนี่ยกรอบของเราเนี่ยจะผัดสไตล์จีนเลยก็คือแห้งๆไม่ได้ใส่ซอสอะไรทั้งนั้นจะเป็นผงพริกเกลือที่เราทำขึ้นมาเอง
ค่ะ รับประกันเลยว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือไม่เหมือนที่คุณทานมาเลยทั้งชีวิตนี้ต้องแวะนะคะกุ๊กขี้เมาไปต่อค่ะ
ตัวนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลากวนครับน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาเนี่ยเอาไปเคี่ยวก่อนเสร็จแล้วเอากุ้งเนี่ยไปดองหนึ่งวันให้มันเข้าเนื้อลงไปเลยคัดไซส์กุ้งมานะครับประมาณสักสามสิบตัวโลพอได้ที่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะจัดเข้าตู้เย็นเข้าฟิตเลยเพื่อสต็อกค้วามสดไว้นะครับเสร็จแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
อืม อืม โอ อืม ไปกันต่อ
ซุปเปอร์เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นร้านข้าวต้มขาดไม่ได้ก็คือซุปเปอร์เลยแซ่บ
ตื่นเลยดังนั้นนี่เลยนะคะจากร้านข้าวต้มทุกคนจะต้องตื่นด้วยซุปเปอร์เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเขามีซุปเปอร์ทุกอย่างแต่น้ำไม่เหมือนคนอื่นเปิดกี่โมง
อ่า ใช่ครับ ห้าโมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนครัวปิดห้าทุ่มครึ่งครับ
ที่นี่รับจัดเลี้ยงได้กี่คน
ตั้งแต่สามสิบถึงหนึ่งร้อยคนเลยครับ
ที่สำคัญที่สุดใครเป็นแฟนอร่อยเลิศกับคุณหรีดแวะมาสามสาขาพรานนกบรรทัดทองนวลจันทร์จะได้
รับส่วนลดค่าอาหารนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
วันนี้หรีดขอแนะนำต้องที่กุ๊กขี้เมาทั้งสามสาขาเป็นอร่อย เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านกุ๊กขี้เมาสาขาพรานนก ตั้งอยู่ที่ถนนพรานนกตัดใหม่ภายในโครงการ เจ ซี Center และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านกุ๊กขี้เมาสาขาพรานนก คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศๆทั้งนั้นผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้ค่ะอร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินนะคะ